Mik Bigbike สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ จากคลิปที่แล้วผมได้ลงว่าจะติดสติกเกอร์ให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ผมติดเรียบร้อยแล้วนะครับ สีเดิมเป็นสีดำนะครับ สวยงามมากนะครับ <coughs> คันนี้เป็น kawasaki Ninja สี่ร้อย ปี สองพันสิบแปด นะครับ รถมือเดียวนะครับ ยางหน้าหลังผมได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวพามาชมของแต่งอีกรอบนะครับ ของแต่งก็จะมีกันสะบัดนะครับของ อาร์ ซี บี นะครับ ท่อนะครับโยชิมูระ ท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นพับได้นะครับ แน่นมาก โซ่สเตอร์ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีชิวหน้าแต่งนะครับ อุดกระจกนะครับ แล้วก็วิ่งใต้ไฟนะครับ โดยรวมรถคันนี้หล่อมากครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่ง สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลนะครับ กุญแจ สองดอกนะครับ สองดอก มียางดำยังเหลือๆเลยนะครับ คันนี้ผมเปิดราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ สอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก หก เก้า เจ็ด เจ็ด ครับ สวัสดีครับ